สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์นะใน Facebook นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะตรงนี้ก็คือแท็บเครื่องมือต่างๆนะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์เนาะก็เลือกไปที่หมวดหมู่ของเรานะคะ เป็นเพิ่มยอดแชร์ได้เลย เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ แล้วเลือกเป็นบริการแรกเนาะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะ นำลิงก์มาวางยอดแชร์ขั้นต่ำของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะแล้วก็เอาหนึ่งร้อยนั่นแหละอ่ะเวลาเฉลี่ยของเราคือเก้านาทีนะคะค่าใช้จ่ายแค่หนึ่งบาทเองจากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะอ่ะตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ เราแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะ แล้วเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะ